ลางบอกเหตุ ก่อนเกิดภัยธรรมชาติครั้งใหญ่ ระยะที่สอง ท้องฟ้ามืดมิดผิดปกติ ใบไม้จะพลิกคว่ำพลิกหงาย และดูหดหู่ สัตว์ทั้งหลายจะไม่ปรากฏกายให้เห็นเลย แต่ถ้ามีสัตว์เลี้ยงอยู่ในบ้าน จะเห็นมันวิ่งลุกลี้ลุกลนผิดปกติ หรือบางตัวจะนอนนิ่งน้ำตาซึม เรื่องเวลาที่แน่นอนนั้น ขอบอกตามตรงว่าไม่ทราบ เพราะจริงๆแล้ว น่าจะเกิดตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตามที่นอสตราดามุสทำนายเอาไว้ แต่เมื่อดูจากเหตุการณ์ในปัจจุบันแล้ว ภัยธรรมชาติที่รุนแรงยังไม่เคยเห็นมาก่อนในเวลานี้ และจากคำบอกเล่าของครูบาอาจารย์ คิดว่าในหนึ่งถึงสามปีนี้ เป็นกรรมของสัตว์โลกนะ ครูบาอาจารย์ท่านเคยบอกว่า ระบบจะเริ่มล้างมนุษย์ปลายปี สี่เจ็ด แล้วจะมีเหตุอื่นมาล้างเรื่อยๆ โดยระบบภัยพิบัติทางดินน้ำลมไฟ โรคระบาด และอุบัติภัยสงคราม และจะหนักขึ้นเรื่อยๆ จนพระจักรพรรดิลงมา ภัยพิบัติจึงจะสงบ ต่อไปที่จะวิบัติหนักๆคือ ไต้หวันญี่ปุ่นฟิลิปปินส์อเมริกา ในโลกนี้ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงได้ เพราะกรรมของมนุษย์เป็นแบบนั้น สำหรับเมืองไทยต่อไปกรุงเทพก็จะมิใช่จะปลอดภัย เพราะฝ่ายรักษาภายในของกทมเริ่มถอนระบบออกไปมากแล้ว ต่อไปภาคใต้แทบจะไม่เหลือจะเป็นเกาะเป็นแก่ง เราเข้าใจว่าภัยพิบัติในภาคใต้ สัญญาณของยุคจักรพรรดิที่กำลังจะเริ่มต้น ที่จริงมีสัญญาณอย่างอื่นด้วยแต่เป็นเรื่องเฉพาะบุคคล เช่นเรื่องธาตุแก้วเจ็ดประการ ที่เริ่มเข้ามาสู่ระบบแล้ว และก็มีสิ่งของอื่นๆ อีกหลายอย่างที่กระจัดกระจายกันอยู่ในหลายประเทศเป็นต้น ครูบาอาจารย์เคยเล่าว่า แค่หน้ากงหลังขึ้นมา มนุษย์ก็ตายเป็นเบื่อแล้ว ต่อไปบางที่ก็จะหายไปทั้งเกาะ นี่ยังไม่นับภัยพิบัติจากเท้ากักกนาคแถวลพบุรีที่ไหนไม่ช้า ช่วงท้ายของภัยพิบัติจะลุกขึ้นมาเพื่อไปรอรับพระจักรพรรดิ ขณะที่ทหารลิงสิบแปดกองพลที่เคยเฝ้ายักษ์ที่อื่น ครูบาอาจารย์ท่านว่า ยักษ์กักกนาคตนนี้มีพิษมาก แค่พลิกตัว พิษของยักษ์ก็จะทำให้เกิดโรคร้ายแรงได้ มนุษย์จะตายไปครึ่งโลก แต่คนที่มีศีลก็จะไม่เป็นไร เราค่อนข้างมั่นใจว่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไป ประเทศไทยจะได้เป็นมหาอำนาจ และไทยกับลาวจะรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ไทยท่านไหนที่ขยันหมั่นเพียรรักษาศีลภาวนา ก็จะได้มีโอกาสอยู่ในยุคใหม่ต่อไป ส่วนท่านที่ยังไม่มีศีลธรรมพอ ก็คงต้องไปตามวิถีกรรมของท่านเอง ส่วนศาสนาอื่นนั้นไม่มีเหลือ เมื่อถึงเวลานั้นแล้วจะหนีตายมาถึงศาสนาพุทธกันหมด เท่าที่ทราบต่อไป มหาอำนาจอย่างเช่นอเมริกาอังกฤษ ก็จะต้องมาพึ่งพาไทย ศูนย์กลางโลก ศูนย์กลางศาสนา อยู่ในไทย ซึ่งต่อไปที่แห่งหนึ่งในไทย จะเป็นใจกลางใจกลางศาสนาในยุคจักรพรรดิ ทั้งโลกจะถูกปกครอง โดยสามร่มโพสี อัญญาสิทธิ์และอัญญาธรรม พระจักรพรรดิจะเป็นพระมหากษัตริย์ของโลก อย่างที่พวกยิวเขาคิดจะครองโลก นั่นไปไม่ถึงดวงดาว เพราะวิทยาศาสตร์ถึงทางตันแล้ว เหตุที่เกิดในภาคใต้ซึ่งเป็นเขตพระพุทธศาสนา อย่างรุนแรงขนาดนี้ ต่อไปเหตุที่เกิดในเขตศาสนาอื่นๆนั้น จะรุนแรงกว่านี้มาก เพราะความหายนะที่จะเกิดขึ้นนั้นก็ด้วย ถ้าหากศึกษาถึงเชื้อของจิตวิญญาณเดิมของการมาเกิดก็จะเข้าใจว่า อย่างอิสลามและคริสต์นั้น เชื้อจิตวิญญาณเดิมคือต้นธาตุของจิตวิญญาณของพวกนี้ เป็นพวกยักษ์ตระกูลต่างๆ ดังนั้นที่ครูบาอาจารย์ท่านว่า พวกยักษ์นอกศาสนาเขาตีกันนั้น ก็พวกยักษ์เหล่านี้แหละที่มีปัญหา และพวกยักษ์เหล่านี้ก็มาเกิดมากในยุคนี้ ส่วนใหญ่ในเขตประเทศไทย และประเทศใกล้เคียงจะเป็นเชื้อนาค เชื้อเทวดา เชื้อครุฑ คนในเขตประเทศไทยส่วนใหญ่ ก็วนเวียนอยู่กับการเกิดเป็นเชื้อต่างๆเหล่านี้ ขึ้นอยู่กับชาติที่ทำบารมีมาเด่นๆว่า เคยทำบารมีในภพภูมิไหนมามาก ก็จะมีความเกี่ยวพันกับภพภูมิเหล่านั้น และเมื่อถึงเวลาก็จะเป็นการทำบารมีร่วมกันระหว่างภพภูมิ และบางครั้งการทำงานจากภายใน ก็จะส่งผลออกมาสู่ภายนอก แต่คนไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นภายใน และที่เห็นคือผลที่แสดงออกมาภายนอก พยายามอธิบายกันด้วยเหตุผล ผลทางวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นความรู้นอกแต่ไม่รู้ใน คล้ายๆกับวิทยาศาสตร์ พยายามอธิบายเหตุผลภายนอก แต่ไม่เข้าใจถึงกฎแห่งกรรม ซึ่งภายในเป็นต้น และนี่คือรู้ไม่แจ้งในเรื่องนั้นๆ ก็เลยเกิดความประมาท ต่อไปจะมีพระจักรพรรดิเป็นผู้ปกครองโลก พระยาธรรมิกราชจะคล้ายพระสังฆราช และจะมีพระโพธิสัตว์อีกองค์หนึ่งจะทำหน้าที่คล้ายกับนายกรัฐมนตรี คือสามร่มโพสี ก็คือสามโพธิสัตว์ที่ลงมาทำหน้าที่ดูแลพระพุทธศาสนานั่นเอง แล้วก็มีเหล่าอัญญาสิทธิ์ บางคนก็อาจยังไม่รู้ตัวเอง ถึงเวลาแล้วก็คงจะได้เห็นว่าของจริงนั้นเป็นอย่างไร ซึ่งบางท่านจะมีชื่อเสียงในหมู่เทพเทวดา นาคครุฑ กุมภัณฑ์ ฤาษีดาบสเป็นต้น พวกเขาเหล่านั้นก็รอยุคพระยาธรรมิกราช แต่พวกมนุษย์ไม่รู้จัก เพราะท่านเหล่านี้จะอยู่อย่างเงียบๆและลี้ลับ ครูบาอาจารย์นั้นเคยเปรยๆให้ฟังว่า สำหรับผู้ทำบารมีเข้มข้นแล้วนั้น ดังบ่ดี ดีบ่ดัง จากที่ครูบาอาจารย์ท่านเล่าสู่กันฟัง สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ ไม่มีใครที่จะสามารถหลีกเลี่ยงได้ เพราะกรรมเป็นตัวกำหนด และยุคพระธาธรรมิกราชก็จะเป็นพุทธประเพณี เป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในกึ่งกลางพุทธศาสนา ในยุคของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ อย่างในยุคของพระเวสสันดร จากที่พระเวสสันดรได้พรแปดประการจากพระอินทร์ จากนั้นไม่นาน ก็เกิดยุคพระยาธรรมิกราช หรือยุคพระจักรพรรดิขึ้น ถ้าจำไม่ผิดก็รู้สึกว่า ลูกชายของพระเวสสันดรจะเป็นพระจักรพรรดิในสมัยนั้น ในยุคร่วมสมัยปัจจุบันนี้ มีบุคคลผู้หนึ่งทำทานบารมีจนได้พรแปดประการจากพระอินทร์แล้วเช่นกัน ก็พอจะอนุมานได้ว่า ยุคพระยาธรรมิกราชนั้นเข้ามาใกล้ถึงปลายจมูกแล้ว ใครที่คิดจะทำบุญทำกุศลก็ให้รีบเร่งทำ หากเมื่อใดที่ผู้ที่เขาได้พระอินทร์ เขาทำอธิษฐานบารมีเพื่อดูแลพระศาสนา ระบบที่เขาทำหน้าที่ภายใน เขาก็จะทำงานตามลำดับ เมื่อถึงตอนนั้นจะเห็นคุณค่าของศีลธรรม ของศีลห้าศีลแปดของบุญบารมี ที่แต่ละท่านบำเพ็ญเพียรสั่งสมมา ให้ลองนึกถึงคลื่นยักษ์ คลื่นยักษ์ขนาดไหนนะ ที่ทำให้ด้ามขวานไถเหลือเป็นเกาะแก่ง คลื่นยักษ์ขนาดไหนนะ ที่จะสามารถทำให้เกาะขนาดประเทศไต้หวัน หายวับไปได้ในพริบตา เมื่อไหร่ก็ตามที่นาคใหญ่ทำงาน จะสั่นสะเทือนไปทั้งโลก หากจะเทียบเหตุการณ์ที่ผ่านมา ก็เป็นแค่นาคใหญ่โกงหลัง หรือสะดุ้งเพียงเล็กน้อย ท่านลองจินตนาการดูสิว่า หากพวกนาคบางพวก มีหน้าที่ทำฤทธิ์ เพื่อล้างพวกมีศีลธรรมไม่เพียงพอ สำหรับอยู่ในยุคพระยาธรรมบนโลกนี้ ก็จะเหลือคนไม่มากอย่างที่พระสูตรบอกไว้ เหตุการณ์ต่างๆที่กล่าวมานั้น จะมีอยู่วันหนึ่งที่เหตุการณ์รุนแรงที่สุด คลื่นพลังมหาศาลจากจักรวาล จะกระแทกลงมายังโลก เป็นพลังงานที่เกิดจากลมพายุสุริยะ อันเนื่องมาจากจุดดับบนดวงอาทิตย์จุดที่ สิบเอ็ด มนุษย์ทุกคนบนโลกจะได้พบกับเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัว ช่วงแรกๆ จะรู้สึกหดหู่เวิ้งว้าง ท้องฟ้าจะวังเวงพิกล หลังจากนั้นไม่นานนัก ลมจะแรงขึ้นแรงขึ้น เสียงฟ้าเสียงลมจะแผ่เสียงกึกก้องดังที่สุด ตั้งแต่เกิดมา ไม่เคยได้ยินเสียงที่ดังขนาดนี้มาก่อนในชีวิต เป็นเสียงของพญามัจจุราช ที่พิพากษาโลกในด้านความเป็นมนุษย์คนชั่วทุกคนจะถูกประหารชีวิต และจะตายอย่างทรมาน ไม่เว้นแม้แต่ผู้นำสังคมผู้นำเศรษฐกิจ ผู้นำลัทธิ ส่วนคนดีจะได้รับการยกเว้นเอาไว้ ให้ได้ทำความดี โดยไม่มีอุปสรรคต่อไป สุดท้าย พระผู้ทรงศีลยังได้กล่าวเน้นย้ำถึงความศักดิ์สิทธิ์ ถ้าท่านใด ผู้ใดเชื่อ ศรัทธา บูชา เคารพกราบไหว้ หรือบนบานว่าจะบอกเล่าถึงผู้อื่น หรือลงพิมพ์แจกให้สาธุชน คนทั้งหลายรับรู้ด้วยแล้ว ท่านจะปรารถนาสิ่งใด ก็จะได้ดังใจนึก พยาธิที่เบียดเบียนก็จะหายขาด ประเทศไทยนั้นเป็นดินแดนที่ศักดิ์สิทธิ์ จะได้รับการปกป้องคุ้มครองรักษาไว้ ซึ่งจะได้รับความบอบช้ำจากมหันตภัยธรรมชาติน้อยที่สุดในโลก และจะเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ ซึ่งมีความเจริญเป็นศูนย์กลางของโลกต่อไป มนุษย์ที่รอดชีวิตไปได้จะเข้าสู่ยุคใหม่ จะมีจิตใจที่ดีงาม และมีอายุขัยที่ยาวจนน่าประหลาดใจ มีอารยธรรมเจริญก้าวหน้า โดยที่ไม่ได้สร้างเทคโนโลยีที่ก่อปัญหาให้กับโลกมากมายเช่นในปัจจุบัน นอกจากนี้ยังสามารถติดต่อสื่อสารกับเพื่อนมนุษย์ต่างดาวได้ด้วย ซึ่งแม้แต่ปัจจุบันบางคนก็ไม่เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่จริงก็ตาม ประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางของโลก เป็นประเทศแรกที่มีผู้สร้างยานอวกาศไปท่องจักรวาลได้ เป็นแห่งเดียวของโลก โดยใช้พลังจิตในการขับเคลื่อน โดยไม่ใช้เชื้อเพลิงในการเผาไหม้ ให้เกิดพลังงานที่ทำลายสิ่งแวดล้อม และทรัพยากรธรรมชาติของโลกให้เสียหายเหมือนอย่างเช่นปัจจุบัน <laughs>